อะไรวะเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยสวัสดีค่ะ ทำอะไรอ่ะ
รอก่อนนะจ้าเด็กๆลูกค้าเยอะมากเลยร้านชนะ
ขอบคุณค่ะ
โรตีธรรมดานะของหนูนะ
เฮ้ยของน่ากินมากค่ะ
อร่อยมาก
เอาเลยจ้า
โรตีใส่ไข่ครับสองลูกครับ
ใส่ไข่สองได้เลย
โอเคครับ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมเหมือนเป็นรอยเท้าเลยอ่ะใช่เปล่าวะ เฮ้ย มันไม่ใช่โรตีแต่มันเป็นโรตีนเราต้องเตือนทุกคนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคนอื่นก็กินรอยตีนของเขาสิต้องเตือนทุกคนแล้วต้องเก็บหลักฐานต้องหลักฐานให้ได้
เจ้านี้โรตีอร่อยมากเลย แม่ค้านี่มือโปรจริงๆเลย
เฮ้ย นั่นไง ทำโรตีด้วยเท้าอย่ากินนะคะมันไม่ถูกสุขอนามัยเลย
โอเคเลยมานวดสักหน่อย
อะไรวะเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยสวัสดีค่ะ ทำอะไรอ่ะ ใครวะ หน้าตาแปลกแถมทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้อะ โอ๊ย
โอเค ขายได้แล้วตีนโรตีนโรตีนโรตีนจ้าโรตีนจ้าโรตีน จัดร้านสักหน่อย โรตีจ้าโรตีจ้า
ขอโรตีค่ะแม่ค้า
ลูกค้าเยอะมากเลยเอาโรตีเนาะ
ขอโรตีใส่ไข่ค่ะผมก็ใส่ไข่ครับพวกเราด้วยค่ะ
ไปเลยจ้า รอก่อนนะจ้าเด็กๆลูกค้าเยอะมากเลยร้านชนะ เอาจ้าโรตีใส่ไข่จ้าระวังร้อนนะจ้าระวังร้อนนะจ้า
ขอบคุณค่ะ
โรตีธรรมดานะของหนูนะ
เฮ้ยของน่ากินมากค่ะ
หอมกลิ่นอะไรเนี่ย กลิ่นเหมือนเนยเลยอ่ะ อุ้ย กลิ่นหอมน่ากินจุงเฮ้ย เฮ้ยกินนี่แหละกินนี่แหละเฮ้ยโรตีโอ้ของโปรดเลยอ่ะเฮ้ย แต่แม่ค้าหน้าคุ้นๆแฮะ
โรตีไหมจ้าโรตีจ้า โรตีจ้า
หน้าคุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหนอะ ช่างเหอะ หิวละ ขอโรตีใส่ไข่ใส่น้ำตาลใส่นมหนึ่งอันค่ะ
ได้เลยจ้า
น่ากินอ่ะไม่เคยรู้เลยเนี่ยว่ามีร้านโรตีแถวนี้ด้วยอ่ะ มีแถวนี้ก็ดีจะได้ไปกินทุกวันเลย
รอกันนะจ๊ะ
ได้ค่ะที่นี่นานยังคะหนูไม่เคยเห็นพี่เลย
เพิ่งมาขายจ้ามาก่อนชายอยู่ที่ตลาดข้างนอกนู่นวันนี้ก็เลยแบบเปลี่ยนสถานที่นิดนึง
เฮ้ยร้านอะไรอ่ะอันนี้แป้งอะไรเนี่ย อ๋อร้านโรตี
อ่ะเอาโรตีไหมจ้า
นั้นผมเอาโรตีใส่ไข่อันนึงครับ
โอเคจ้าแล้วกันนะจ้าหนูได้เลยจ้า
เฮ้ยเขาเอาแป้งด้านล่างมาทอดหรือเปล่าวะ เฮ้ย มันเป็นรอยตีนอะไรวะ
ไม่เอาแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยอะไรมาเอาก่อนดิโห สั่งแล้วก็ไป
เฮ้ยทะเลยังคะ
อ๋อได้แล้วจ้านี่จ้า
โอ้ยขอบคุณค่ะ
20 บาทนะจ๊ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวโอนนะคะขอโอน
เอาโอนนะโอเคได้เลย
โอนแล้วค่ะ
โอเคเข้าพอดี
หุยหอมมาก หอมมากน่ากินมากเลยอ่ะ หอมมาก อร่อยมากเลยร้านนี้ เพิ่งรู้ว่ามีขายในหมู่บ้านด้วย รู้งี้กินทุกวันเลย โอ้หมดแล้วเนี่ย โอ้ยเสียดายจังเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาไปซื้อดีกว่า อ๋อขายตรงนี้เอง งั้นไปทิ้งก่อนดีกว่า เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย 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 อะไรวะเนี่ยทำไมเหมือนเป็นรอยเท้าเลยอ่ะใช่เปล่าวะลองวัดดูแป๊บ เฮ้ย เป๊ะเลยใช่จริงด้วยมันไม่ใช่โรตีแต่มันเป็นโรตีนใช่เลยรอยตีนชัดๆ
เสียงดังอะไรแถวนี้ฮะเสียงดังอะไร รอยอะไรรอยอะไร
ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไร
วิ่งหนีอะไรโอ้โหร้านคนเยอะมาก
โรตีไหมจ้าโรตีจ้า
เออ
โรตีอร่อยมากเลยนะจ้า
คิวยาวไหมครับเนี่ย
คิวยาวมากจ้า
โอ้โหลูกค้าเยอะขนาดนี้ท่าทางจะอร่อยไหม
เอาอะไรจ้า
โรตีใส่ไข่ครับ2 ลูกครับ
ใส่ไข่สองได้เลย
โอเคครับ เอากรอบๆนะแม่ค้า
กรอบๆมันมีเปลือกนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคจ้า
หอม อร่อยมากเลยแม่ค้า
โอ้ขอบคุณมากเลยจ้าโอกาสหน้ามาซื้ออีกได้นะจ้า
เดี๋ยวถ่ายลงโซเชียลบอกต่อเลยนะเนี่ย
ว้า ดีมาก
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ ขอเซลฟี่กับแม่ค้าหน่อยนะ สุดยอดโอ้โห อร่อยอร่อยขายที่นี่ประจำเลยหรือเปล่าเนี่ย
ขายที่นี่ประจำเลยจ้า
โอ้เดี๋ยววันหลังมาซื้ออีกนะครับ
ได้เลยอย่าลืมมาอุดหนุนบ่อยๆนะจ้า
ได้จ้า
ขอบคุณมากจ้า
หรือว่าร้านนั้นมันใช้ เท้าทำโรตีแล้วเนี่ย เฮ้ยแค่คิดก็จะอ้วกแล้วทำไงดีทำไงดีทำไงดีเราต้องเตือนทุกคนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคนอื่นก็กินรอยตีนของเขาสิต้องเตือนทุกคนแล้วต้องเก็บหลักฐานต้องหาหลักฐานให้ได้
เจ้านี้โรตีอร่อยมากเลย แม่ค้านี่มือโปรจริงๆเลย
นั่นไงเห็นไหมมีคนซื้อเพิ่มแล้วตายแล้ว ไม่ได้การแล้วเราต้องไปหาหลักฐานดีกว่า นั่นไงลูกค้าเยอะมากเลยอะ ไม่ได้การแล้ว ต้อง <gasps> รู้แล้ว เราต้องถ่ายหลักฐานรูปรอยเท้าที่เหยียบบนโรตีแล้วเอาไปบอกทุกคนทุกคนต้องเชื่อเราแน่
โอเคอะไรจ้าอะไรเอ่ยเอาธรรมดาเนาะแต่ผมวันตินเนาะได้เลย
ทุกคนคะร้านนี้ เขา ทำโรตีด้วยเท้าอย่ากินนะคะมันไม่ถูกสุขอนามัยเลยห้ามกินนี่นี่นี่ดู โทรศัพท์ ดูนะคะถ้าไม่เชื่อนี่ รอยเท้า เป๊ะเลยค่ะเทียบกันได้เลย ไม่ว่าคุณอย่ามากินนะคะร้านนี้
เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ ไปเลย โอ้ยไม่ได้หยุดเลยนะคนนี้
ได้หลักฐานมาละคอยดูพรุ่งนี้เจอกันแน่
ลูกค้าร้านฉันตกใจหมด
กลับบ้านก่อน ไม่ได้การแล้วต้องโพสต์ประจานให้คนรู้ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีคนกินเยอะกว่านี้แน่เลยอะโรตีไม่ถูกสุขอนามัยทำด้วยเท้า เหยียบแล้วให้ คน กิน ทุกคนเห็นแล้วจะไม่ต้องกินนะ อยากอ้วกเลยอะแสดงว่าโรตีที่เรากินเมื่อกี้ก็ทำมาจาก อร่อยมากเลยร้านนี้ ไม่ไหวแล้วเข้าน้ำอ้วกก่อน
เฮ้ยทุกคนทุกคนมาดูข่าวนี้เร็วแม่ค้าโรตีใช้เท้าทำแป้งนี่มันคือแม่ค้าแล้วนั้นเลยนะเหมือนเป๊ะแม่ค้าก็หน้าตาก็เหมือนใช่ใช่ใช่แล้วทำไงดีทุกคนเราต้องไล่มันออกจากหมู่บ้านเราเลยเหมือนเยลลี่ลูกตาครั้งก่อนเออใช่ใช่ใช่อย่างนั้นไปเรียกทุกคนมาฟ้องร้องกันใช่ไปเลย
แม่ค้าโรตีใช้เท้าทำแป้ง อะไรอะ
นี่ไง
หลักฐาน
หลักฐาน
เฮ้ยนี่ไงหลักฐานนี่ไงหลักฐาน
อุ้ย แสดงว่าแม่ค้าใช้เท้าทำโรตีเหรอเนี่ยเราหยิบแป้งนี้ไปคุยกับแม่ค้าให้รู้เรื่องเลย
ได้
ใครจะถือ
เดี๋ยวเราถือให้ก็ได้
มาเดี๋ยวเราถือ
แม่ เลยใช่ไหม ไม่ใช่ ตามมาฉันไม่ได้ทำอะไรผิดอย่าตามมา รีบไปเลยค่ะรีบไปเลย โอ๊ยอย่าตามมา
วิ่ง ไหนกลับไปอีก เอาไปจากหมู่บ้านเราเลยไปเรา ดีกว่า ไป
โอ้ย นี่ขนาดเลิกขายเยลลี่ลูกตาแล้วมาขายโรตี เด็กยังจำได้อยู่เนี่ย
ขี้โก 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 ขี้โก
ขี้โกอะไร อะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้ย แล้วต่อไปฉันจะขายอะไรดีเนี่ยฮะ โรตีก็ไม่ได้เยลลี่ลูกตาก็โดนเด็ก บ่นอีกอะโอ้ย อารมณ์เสีย ยังก็ต้องเก็บอยู่ดี ได้ขายอย่างอื่นอีก ไอเด็กพวกนี้ไม่รู้จักคำว่าอร่อย ถ้าโรตีไม่ได้กับนะไม่อร่อยหรอกนะ เสียลม